นี่นะครับพ่อพันธุ์ไจแอนท์เลือดร้อยอายุ6 เดือนตัวเนี้ย ตัวนี้อายุ5 เดือนครึ่ง ตัวนี้อายุ5 เดือนครึ่ง มีคนถามผมว่าไจแอนท์เลือด 87.5 เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำได้ยังไง ก็เลือดร้อยผสมแม่พันธุ์เลือด75สิครับเนี่ย บีฟสายเหมือนไก่ชนนั่นแหละ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แหละเลือด 87.5 คนที่ทำได้ต้องมีไจแอนท์เลือดร้อยคุณจะเอาเลือด75ผสมเลือด75มันก็ได้แค่เลือด75คือผมเบื่อคำถามที่ถามว่าเลือดต่ำเลือดสูงในเมื่อผมมีพ่อพันธุ์ไจแอนท์เลือดร้อยอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย6 เดือนหนัก13 โลเกือบ14 โลแล้ว ตัวนี้ก็หนัก11-12 โลแล้ว5 เดือนครึ่งทำไมผมจะทำไม่ได้ล่ะไก่มันผสมแล้ว ตัวเมียนี่6 เดือน กับ6 เดือนครึ่งบางตัวก็7 เดือนก็มีนี่ตัวนี้7 เดือนนี่ตัวนี้7 เดือน เนี่ยสองตัวนี้7 เดือน กว่า7 เดือนครึ่งทำไมมันจะผสมไม่ได้อะครับไม่ได้ทั้งนั้นแหละถ้าคุณมีไจแอนท์เลือดร้อยคุณจะรีดสายอะไรคุณก็รีดได้ เนาะ